สวัสดีครับ เอส พี พี Home ครับผมมาเจอกันเช่นเคยนะครับ เรื่องบ้านยกให้เป็นเรื่องของเรา สโลแกนของเราคือ บ้านคุณเสมือนบ้านเราครับ เราจึงเน้นทำบ้านซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านของคุณด้วยคุณภาพ ด้วยใจรักให้เสมือนบ้านของเรา วันนี้มาอยู่ที่หน้างานที่แถวคลองลัดมะยมนะครับ ลูกค้าต้องการต่อเติมหลังคารอบบ้าน เนื่องจากว่าของเก่าหลังคารอบบ้านทรุดนะครับ มีการตั้งเสาแล้วทรุดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยงามเลย เพราะว่าเป็นการสร้างหลังคาต่อเติมใหม่ โดยไม่ใช้เสานะครับ แต่ว่าใช้วิธีการดึงแทน จะมีดึงซ่อนอยู่ข้างข้างในฝ้าเนี่ยครับ เป็นเหล็กสามเส้นใหญ่ดึงอยู่ แล้วก็มีเท้าแขนช่วย คล้ายๆเป็นประดับเฉยๆนะครับ